สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LoseEZ กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน 10,000 เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมด3โค้ดนะครับผม ถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์ก็เลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับ ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละคร A ล็อกตัวนี้เลยนะครับจำนวน 10 แพ็กเกจนะครับผมก็ราคา 1,999 เพชรครับต่อ1แพ็กเกจนั่นเองนะครับพี่จะแจกจำนวน 10 แพ็กเกจนะครับ ก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ พี่จะทำการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผม ได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อครับหรือว่าชุดนะครับผมหรือว่าท่าทางก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับ โอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผม ถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่ๆบอกไปด้วยเนาะ4ข้อเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันนะครับวัน2ของเทมโค้ดวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืน AK มังกรเนาะนะครับก็เป็น AK มังกรนี่เลยนะครับเป็น AK มังกรขาวนั่นเองนะครับเป็น The Flaming Dragon เนาะบวก damage 2อัตราการยิง1ลบ magazine 1นั่นเองนะครับก็เป็น AK ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับ skin ปืน AK กระบอกนี้เนาะนะครับ โอเคนะครับแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ SCAR นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ SCAR ชมพูเนาะนะครับนี่เลยนะครับผมนะครับนี่นะครับก็เป็น SCAR ชมพูกระบอกนี้นั่นเองนะครับก็ เป็น SCAR Cupid Love เนาะนะครับบวก damage 1อัตราการยิง2ลบระยะ1นั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะ ก็เป็น SCAR ที่โคตรดีเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้นะฮะโอเคนะครับแล้วก็ท่าทางครับผมก็จะเป็นส่วนของท่าทาง I heart you อันนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะ I heart you นะครับ โอเคนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของท่าทางหมุนๆอันนี้นะครับเปาะแปะเปาะแปะนะครับผมนี่นะดูไว้แต่นายจะไม่ได้ใช้มันหรอก น่าจะเป็นของแรที่สุดนะสำหรับท่าทางนี้นะฮะโอเคนะครับก็ ที่เด็ดของเราเลยนะครับโค้ดเพชรครับเดินทางมาถึงแล้วนะ 10,000 เพชรครับสามารถเติมได้10 คนนั่นเองนะครับแต่นะครับเดี๋ยวพี่บอกนะครับว่าในส่วนของเทมโค้ดอยู่ตรงไหนน้องๆก็รอดูคลิปไปให้จบเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ขอพาไปอัปเดตกิจกรรมใหม่ก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างเนาะนะครับหลักๆเลยนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของ ice wall นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมเป็น ice wall ใหม่เนาะนี่ เฟี้ยวจัดนะครับก็เท่อยู่นะสำหรับอันนี้นะครับแต่มันจะดูใหญ่ๆไปนิดนึงนะฮะแต่ก็เท่นะครับอันนี้บอกเลยเท่มากนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะถึกขึ้นนิดหนึ่งหรือเปล่านะฮะโอเคเดี๋ยวเรากดเข้ากิจกรรมกันดูดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ ก็อันนี้สามารถเลือก ice wall ที่เราต้องการได้100 damage เหรออันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไดโน ice wall เหรอ คือพี่หมดแล้ว ice wall เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ถ้าอันเนี้ย อ๋อโอเคอันนี้ก็แหละนะครับโอเคอันนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม เกือบไหมอ่ะลอง25นัดก่อนนะครับ1นัด25เพชรครับผม แตกไหมต้องยิง ice wall ให้แตกเว้ย หมุนหมุนครับทุกคนครับสงสัยเว็บล่มครับผมคนเข้ากันเยอะเกินนะฮะ นี่ไงนะครับขณะนี้ไม่มีผู้ใช้จำนวนมากผลลองอีกครั้งในภายหลังนะครับอ่ะโอเคอีกครั้งหนึ่ง ฮึบนี่เอ้ยบวก4 damage เองนะครับโอ้โหอ่ะ10นัดไป ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย ทุกคน ตอนนี้มา600 damage แล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ย อีก10นัดดิ อ้าวอ้าวหมุนเข้าไปหมุนเข้าไป หมุนเก่งจริงๆนะครับ อันนี้เป็น ice wall รถถังเนาะสำหรับอันนี้นะครับโอเค10ต่อไปครับ เฮ้ยคนใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะครับโอ้โหเว็บล่มนะครับผมกิจกรรมนี้นะฮะอ๋อเดี๋ยวพี่ขอดูตรงนี้ก่อนนะฮะจากการยิงนะครับอ๋อ โอเคพี่พอเข้าใจแล้วนะครับทุกคนครับ10นัดไป อ้าว เฮ้ยนี่นะครับ complete แล้วนะครับผม เฮ้ย เอ้า ได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย อ๋อรู้ว่ามันต้องยิงให้หมดวะทุกคน นะครับ เฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่ขอลองสีเขียวเลยดิ มันต้องยิงให้หมดเลยเหรอ คือถ้าเรายิงไอวอลครบทุกอันคือ โห แทบไม่เข้านะครับผมสำหรับอันนี้นะฮะ ลอง100ดิ ฮึบเดี๋ยว ขอนี่นะฮะเฮ้ยอันนี้เป็น XM8 นะครับปืนรอบนี้นะฮะ ผู้ใช้เป็นจำนวนมากมันจะใช้อะไรป่านนี้นักหนาวเนี่ยโอ้โห กิจกรรมไม่เป็นไรหรอกนะฮะกิจกรรมเพิ่งเข้ามาด้วย เฮ้ย เกือบเสร็จเลยทุกคนอันเนี้ยนะครับเกือบสำเร็จแล้วทุกคนนะฮะได้86 damage เลย มีแบบเมื่อกี้ติดคีมา50ครั้งหนึ่งด้วยนะครับโอ้โห คือแบบกิจกรรมตอนนี้นะครับ หนักหน่วงมากนะฮะคือแบบ ยังจะพี่พูดยังไงดีวะทุกคน คือคนใช้เยอะเกินนะครับทุกคนครับ นะฮะนี่เห็นไหมนะครับมันจะหมุนหมุนติ้ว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 นะฮะโอเคเดี๋ยวลองกดเข้าใหม่ นี่โอเคนะครับอ่ะ25คือ หมุนอีกแล้วเอ้ยได้9โอเคนะครับ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง คือหมุนไปทุกคนครับหมุนยาวๆไปครับผมคลิปนี้ฮะ มาดูไอ้เจ้านี่หมุนกันดีกว่า โอเคนะครับมา200เพชรครับ โอ้โหพี่ว่าได้ยากพอสมควรนะสำหรับนี้ เฮ้ย ได้เป็น Spiky Surf นะครับโอเคอีก200เพชรครับ พี่คิดว่ามันได้ยากมากเลยนะ ไอ้ว่าใหม่เนี่ยเอ้ย เอาจริงดิ ทุกคนครับ โอ้โหดูดิ ดูนี่สิทุกคน อ่ะโอเคยาวไป50ไม่ติดคีย์เลยเหรอ อ้าวหมุนอีกแล้วทุกคน คือมันจะเสียลมมากคือเจมเขา ไม่ไอ้นี่อ่ะนะฮะแต่ไม่เชื่อนะครับมันกิจกรรมเพิ่งเข้ามาแล้วแหละเย็นๆเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นเนาะ หมุนหมุนอ่ะคลิปนี้เราจะมาดูอันนี้หมุนกันนะครับทุกคนครับโอ้โห ไม่ไหวจริงนะครับหมุนขนาดนี้ โอ้โหเกินไปปะ โอ้โห หมุนอีกแล้วหมุนแล้วหมุนอีกนะครับเหมือนมัน อะไรของมันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคน อ่ะมันไม่ยิงให้สักที เนี่ยนะครับเป็นอย่างเงี้ยไง เป็นแบบนี้ไง โอเคอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหหมุนหมุนหมุนเข้าไป เฮ้ยมันจะใช้อะไรกันนะขนาดนี้วะกูจะสุ่มให้คนดูดูเนี่ยนะครับอ๋อโห นี่ยิงละ เฮ้ยได้ยากมากเลย เฮ้ย เอ้า อ๋อเหรอเฮ้ยตกใจนึกว่าได้นะครับ โห ทุกคนครับ คือตอนนี้เราหมดกันจะ 2,000 เพชรแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววอะไรเกิดขึ้น นะครับผม โอ้โห ต้องยิงหมดเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวคือพี่อยากรู้มากคือต้องยิงหมดจริงๆใช่ไหม ทั้งหมดเนี่ย ฮะคือต้องยิงหมดจริงๆใช่ไหม โอ้โห ทุกคน อย่างต่ำก็น่าจะตกประมาณ 5,000 เพชรนะอันนี้นะครับ เนี่ยคือสไปกี้อันเนี้ยคือมันได้ยังไงวะขอดู การเล่นหน่อยดิทุกคน อ๋อ โอเคนะครับ ลองกำแพงนี้ดิ มาเกเจมากิเลสเตกลา ปึ๊บอันนี้ต่อ หรือมันต้องแบบว่ากดหมดเลยทุกคน มันไม่คุ้มกับพี่เลยเนี่ยนะครับคือคนที่มีหมดแล้วต้องมาตามหาไอ้วอลอันเดียวเนี่ย โอ้โห เกินไปนะครับ จะ 3,100 เพชรแล้วครับตอนนี้นะครับโอ้โห เหนื่อยอ่ะท้อทุกคนคือตามหาไอ้วอลโง่ๆอันเดียวนะครับ โอ้โห โอเคนะครับถ้าไม่ได้อีกนะครับถ้ายังไม่ได้อันนี้พี่ก็พอเนาะไว้เจอใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับนะโอเคนะครับนี่นะฮะ ไม่ได้ทุกคน โอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเสียอารมณ์มากเลยตอนนี้นะครับก็สำหรับไอเทมโค้ดครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับก็พี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กับความเกินของพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆเกือบเสียอารมณ์มาก